สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผัก
อีเลิศ
ผักฮี่กันนะครับ
ผักอีเลิศ
อีเลือด อีเลือด
ผักอีเลิศ
อยู่ตามคันนา
นี่ครับ ไปแกง
แกงใส่ปลาร้า
แกงใส่ขาหมูครับ
แกงใส่หมูได้
แกงใส่ปลาร้าได้
แกงใส่หอยแครงได้
นี่ครับต้นมัน แถวนี้เขาเรียกผักเฮือดหรือผักฮี่นะครับ แต่ไม่รู้ภาคกลางเรียกอะไรครับ
กินยอด
ดูไปดูมาคล้ายๆต้นโพ นี่มันบานแล้ว ต้องเอาแบบ มันเป็นจุ่มๆอยู่ แบบนี้
มากินเอง
นี่ครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ
มาละ
ไม่ใช่ลิงนะครับเนี่ย
มาแล้วครับ
นี่แค่พอกินพอครับ
หมดละ
ได้สักหม้อนึงครับ นี่
อีเลิศครับผักอีเลิศอยู่ตามคันนา
นี่จะเอาไปขายหรือเอาไปกินครับ
ไปขายสิ
สองต่อสองต่อ
ได้ตังค์เยอะ
ไปใส่บ้านละหา
ได้ตังค์เยอะอ่ำหูห้า
นี่กำลังบานหมดแล้ว ปกติต้องเอาแบบจุ่มๆ
15 นาทีบานเต็มต้น
อย่างนี้ครับ บานเร็วมากครับ
ไม่เยอะได้กินเยอะนะครับ
นี่ครับ ไปแกงใส่หมูได้ แกงใส่ไก่ได้ครับ ผักฮี่หรือว่าผักเฮือด
สารอะไร
ไม่มีครับ ถ้าดอกจุ่มๆแบบนี้เขาว่ามันอร่อยเนี่ยแบบนี้ ถ้ามันบานไม่อร่อย
รสหวานเปรี้ยว
อูมามิครับอูมามิ ต้องจูบแบบนี้